เราชนะกลุ่มพิเศษกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ตรวจสอบเงินเข้าแล้วแต่เงินไม่เข้าทำแบบนี้เป็นเพราะแบบนี้ครับ ในคลิปนี้ครับผมจะบอกสำหรับกลุ่มที่ตรวจสอบเงินเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจสอบแล้วว่าเงินเข้านะฮะ อันนี้คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ แต่ตรวจสอบแล้วแต่พอไปใช้สิทธิ์ที่ร้านหรือไปที่ต่างๆ เขากลับบอกว่าเงินคุณยังไม่เข้านะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะ เราจะเอากันบอกกันอย่างละเอียดเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับที่เพื่อนๆพี่น้องถามมานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องบางท่านหลายๆท่านนะครับที่ส่งภาพมาถามผมใน LINE นะ ใน Official Account ของผมนะครับ ที่แอดไลน์กันมากดชื่อนี้และแอดไลน์มาถามนะครับ ก็พอถามมาเนี่ยมันก็มีหน้าส่งหน้านี้มาให้ผมนะครับ เขียนว่า วันที่ 9 เมษายน 64 7,000 บาทได้รับแล้วนะครับ หลายท่านเลยขึ้นมาแบบนี้นะพอขึ้นมาแบบนี้เสร็จครับ แล้วเขาก็ไปเช็คเงินทำไมเงินไม่เข้านะฮะเดี๋ยวผมจะบอกสาเหตุให้ฟังนะครับ ตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับ ว่าเงินเข้าเนี่ยนะในโครงการเราชนะทุกท่านทุกคนจะได้เงิน 7,000 บาทนะครับ เรามาดูกันครับ จะมีหลายกลุ่มครับ จะกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกตรงนี้ก็คือถ้าคุณสังเกตนะครับ คุณจะเห็น จุดดอกจันนะฮะด้านหน้า ตรงนี้ จุดดอกจันด้านหน้าตรงนี้คือ บ่งบอกว่าเงินเข้าครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ 5 มีนา 64 เนี่ยก็คือเงินเข้าครั้งแรก 4,000 บาท แล้วจะเข้าอีกทุกคนจะได้ 7,000 นะ ที่ผมบอกเมื่อกี้ 4,000 บาท วันที่ 5 มีนา วันที่ 12 มีนาอีก 1,000 เป็น 5,000 วันที่ 19 มีนาอีก 1,000 เป็น 6,000 วันที่ 26 มีนาอีก 1,000 เป็น 7,000 บาท นี่คือกลุ่มแรกดอกจันอันเดียวนะ 5 12 19 26 มีนา ได้ทั้งหมดนี้จะได้ครบ 7,000 บาท ก็คือได้ครบ 7,000 บาทในวันที่ 26 มีนาครับ อันนี้คือกลุ่มแรก แล้วกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่มีดอกจันตรงนี้ 2 ดอกเห็นไหมครับ นี่นะฮะ 2 ดอก กลุ่มนี้ครับจะได้วันที่ 19 มีนา 64 ได้ไปเลย 6,000 บาทก่อนครับ กลุ่มนี้ได้ 6,000 บาทเสร็จนะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปวันที่ 26 มีนาคุณได้ 1,000 บาท ก็เท่ากับได้ 7,000 บาทครับ ไม่สงสัยไม่งงนะครับ คือทุกคนจะได้ 7,000 บาท แต่ครับแต่นะฮะ กลุ่มที่ 3 ก็คือ 3 จุดตรงนี้นะฮะ 3 จุดตรงนี้ กลุ่มนี้คือกลุ่มที่ได้ทีรวดเดียวเลย 7,000 บาทนะฮะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็ต้องดูครับว่า ต้องดูตัวคุณนะครับว่าตัวคุณจัดอยู่ในกลุ่มไหนนะฮะ ถ้าคุณจัดอยู่ในกลุ่มที่วันที่ 5 มีนาคุณได้ 4,000 คุณก็จะได้ 12 มีนา 19 มีนา 26 มีนา ได้จนครบ 7,000 บาทในวันที่ 26 มีนา อันนี้เข้าใจนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณได้ 6,000 บาทในวันที่ 19 มีนา ก็เท่ากับวันที่ 26 มีนาคุณจะได้ครบ 7,000 บาท โอเคนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ตรงที่เหล่านี้นะครับ คุณจะได้วันที่ 9 เมษายน 64 ก็คือได้ 7,000 บาทรวดเดียวเลย ตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณสังเกตอย่างที่ผมบอกว่าจุดดอกจันนี่ก็คือต่อคนคนหนึ่งนะครับ คุณไม่สามารถได้ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าคุณคิดได้ทั้งหมดนี้ก็คือมันจะเป็น ถ้าคิดตามนี้นะ ได้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น ก็ประมาณ 21,000 บาทครับ ซึ่งมันไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วทุกคนจะได้ 7,000 บาท ตามเวลาที่คุณได้ลงทะเบียนไปแล้วแต่ละเวลาที่ผมบอก 5 มีนาได้ชุดหนึ่งนะฮะ แล้วครบ 7,000 บาท 26 มีนา แล้วก็ 19 มีนาได้อีกชุดหนึ่ง 6,000 ได้ 7,000 บาทในวันที่ 26 มีนาครบ 7,000 บาทนะครับ แล้วก็รอบที่ 3 ก็คือได้ 7,000 บาท รวดเดียวเลยครับ คุณก็ต้องดูครับว่าคุณจัดอยู่ในกลุ่มไหนประเภทตรงไหนนะครับ ลองดูตัวเองนะครับว่าอยู่ในหมวดไหน เรามาดูสาเหตุกันครับว่าทำไมเงินไม่เข้านะฮะ แล้วจะทำยังไงให้เงินเข้า มีอยู่ 2 สาเหตุหลักนะฮะว่าเพราะอะไรถึงเงินไม่เข้านะครับ ที่ผมบอกต้นคลิปเป็นเพราะแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ โอเค ข้อที่ 1 ครับ เงินเนี่ยจะเข้าในบัตรประชาชนนะฮะ นี่นะอีกทีนะ เงินจะเข้าในบัตรประชาชนไม่ได้เข้าในแอปเป๋าตังค์นะครับ ถ้าเกิดคุณอยู่ในกลุ่มนี้นะไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะว่า คุณไม่มีสมาร์ทโฟนอ่ะเงินจะเข้าในแอปเป๋าตังได้อย่างไรจริงไหมครับ ถ้าคุณอยู่กลุ่มนี้คุณจัดอยู่ในกลุ่มที่4นะครับ เป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน เงินก็จะเข้าในบัตรประชาชนของคุณ เพราะว่าเวลาคุณไปลงทะเบียนคุณก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนไปลงทะเบียน เวลาใช้สิทธิ์ก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชนในการใช้สิทธิ์ ดังนั้นถ้าเงินไม่เข้าในแอปเป๋าตังไม่ต้องตกใจนะ เพราะคุณไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆคุณจะเช็คได้ไง มันก็แปลกนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณไปเช็คในแอปเป๋าตังสมมติไปเผลอเช็คไปใช้มือถือของญาติหรือใครก็แล้วแต่เช็คในแอปเป๋าตังแล้วมันไม่เข้า ไม่ต้องตกใจ เพราะเงินได้เข้าในบัตรประจำตัวประชาชน วิธีเช็คครับ ถ้าเกิดคุณมีร้านแถวบ้านนะ เอาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปให้ที่ร้านค้าของคุณนะครับ และเขาก็จะให้คุณตั้งพิน6หลักตั้งอะไรต่างๆนะครับ ตั้งอะไรให้เรียบร้อยของคุณนะครับ เป็นรหัสพินที่ไว้ให้คุณใช้สิทธิ์ใช้เงินนะฮะ ไปที่ร้านเหล่านั้นแล้วให้เขาเช็คเงินให้ว่าเข้าแล้วหรือยัง ร้านค้าแถวนั้นน่ะแถวบ้านคุณ ที่เข้าร่วมโครงการนะครับอาจจะเป็นร้านคนละครึ่ง ร้านเราชนะ ร้านเราเที่ยวด้วยกันร้าน ธงฟ้าประชารัฐร้านไหนก็ได้ครับคุณเอาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณไปให้เขาเช็คว่าเงินเข้าหรือยังให้เขาเช็คได้ครับเงินจะเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนคุณ 7,000 บาทไม่ว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนนะครับเงินจะเข้าหมดเลยนะจะกลุ่ม5มีนาได้ 4,000 แล้วก็ครบ 7,000 ใน26 มีนาหรือจะกลุ่ม 19 มีนาได้ 6,000 แล้ว 26 มีนาได้ครบ 7,000 หรือจะเป็น 9 เมษาได้ 7,000 บาทไม่ว่าคุณอยู่กลุ่มไหนและถ้าเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะได้เงินเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนนะครับไม่ใช่แอปเป๋าตังนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้เงินเข้าในแอปเป๋าตังอันนั้นจัดอยู่ในกลุ่มแรกๆนะครับอยู่ในกลุ่มที่ เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่1เนี่ยกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มที่2คือกลุ่มที่มีฐานข้อมูลอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นฐานข้อมูลคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับกลุ่มนี้ จะได้เงินเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็กลุ่มที่3คือกลุ่มที่ลงทะเบียนในเว็บไซต์เราชนะ .com กลุ่มนี้ก็จะได้เงินเข้าแอปเป๋าตังเหมือนกันถ้าเกิดคุณได้เงินในแอปเป๋าตังแล้วก็คือคุณจัดอยู่ใน2กลุ่มนะในกลุ่ม2กลุ่ม3นะครับโอเคครับ ต่อไปครับอันนี้คือข้อแรกคือเงินจะเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนไม่ได้เข้าในแอปเป๋าตังครับต่อไปสาเหตุข้อที่2นะฮะสาเหตุข้อที่2คือเงินเนี่ยจะเข้าเฉพาะกลุ่มพิเศษที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นครับกลุ่มที่ได้เงิน 7,000 บาทแล้วเงินจะไม่เข้าซ้ำนะครับคุณจำที่ผมเล่าเมื่อกี้ได้ไหมนะฮะที่ผมบอกตรงนี้นะฮะ ว่าเงินจะเข้าไม่ได้เข้าตรงนี้คุณเห็นได้รับแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าคุณได้หมดนี้ถ้าคุณได้หมดนี้ก็ได้ 21,000 นะครับมันไม่ใช่นะครับ มันจะเป็น ตามที่ผมบอกดอกจันเลยตามดอกจันนะครับดอกจันก็คือ1รอบดอกจันนี้ก็คือ1รอบครบ 7,000 นะครับดอกจันทุกดอกจันที่1รอบครบ 7,000 ถึงนี่ดอกจันที่2ครบ 7,000 ถึงนี่นะครับแล้วก็ดอกจันที่3ก็คือครบ 7,000 ในวันเดียวเลยนะฮะ โอเคนะฮะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจตรงนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิด คุณได้ไม่เงินไม่เข้านะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ได้เงินอยู่แล้วก็คือไม่ได้เงินต่อนะครับ ต้องรอถ้าเกิดมีได้เงินเดี๋ยวจะมีประกาศเพิ่มเติมนะถ้ามีเขาเรียกว่าเราชนะในเฟส2นะครับถ้าเกิดมีนะหรือจะเปลี่ยนโครงการหรือจะยังไงอันนั้นจะเป็นการโอนเงินเข้าไปเพิ่มนะครับแต่ณปัจจุบันครับยังไม่มีการให้เงินเพิ่มนะมีแต่ให้เงิน กลุ่มคนกลุ่มใหม่เพิ่มแต่ว่ายังไม่เป็นเราชนะเฟส2แต่เป็นแค่เราชนะขยายกลุ่มคนเพิ่มนะครับในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นครับหวังว่าทุกท่านจะเคลียร์นะฮะว่าเงิน 7,000 บาทนี้มันจะไม่เข้าซ้ำนะครับโอเคสรุปอีกทีนึงนะครับ เงินเนี่ยจะเข้าในบัตรประจำตัวประชาชนนะก็คือใช้สิทธิ์ในบัตรประจำตัวประชาชนไม่ได้เข้าในแอปเป๋าตังก็คือไม่ได้ใช้สิทธิ์ในแอปเป๋าตังใช้สิทธิ์ในบัตรประชาชนนั่นเองครับไปเช็คสิทธิ์เช็คเงินได้ที่ร้านค้า ที่เขาร่วมโครงการเราชนะนะไม่ว่าจะร้านคนละครึ่งเราชนะร้านธงฟ้าประชารัฐได้ทุกที่เลยครับ แล้ว2ก็คือเงินเข้าเฉพาะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะครับกลุ่มที่ได้เงิน 7,000 แล้วเงินจะไม่เข้าซ้ำนะครับโอเคทุกคนจะได้ 7,000 บาทเท่านั้นนะฮะได้ครบ 7,000 ก็คือไม่ได้เพิ่มแล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้าอยากรู้เรื่องไหนอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรบอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หรือกดชื่อคลิปนี้และแอดไลน์มาสอบถามผมได้หรือว่าถ้าคุณอยากหาเงินออนไลน์กดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาที่ล่างสุดจะมีโอกาสทางการหาเงินออนไลน์กดไปดูคลิปนั้นแล้วศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้ครับลองดูนะฮะอาจจะเป็นโอกาสที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้เลยสำหรับคลิปนี้ครับต้องขอบคุณทุกคนและติดตามผมมาตลอดนะวันนี้ผมขอบคุณและผมรักคุณสุดหัวใจนะครับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนวันนี้ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับ